ปางโต๊ะจีนนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศนะครับ งานแต่งงานนะครับของหลานสาวนะครับ น้ำผึ้ง <coughs> โทษครับ <coughs> น้ำผึ้งนะครับ
โอ้
ทำงานเยอะไปหน่อย
ก็เรียกว่าอันไก่ในซอดจะดีหนึ่งเม็ดในกันแต่ว่า
<coughs> บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณ 70 กว่าโต๊ะ80 โต๊ะได้นะครับ
ให้พูดสั้นไม่น้อยเนาะ
เดี๋ยวเรา จะไปดูตรงหน้าเวทีนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกแขก
กับมีเนื้ อความนะครับ
VIP จะเข้ามาแล้วนะครับ
ครับขอต้อนรับนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใหญ่บ้านท้อง อบต
ก็วันนี้อากาศ
ก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะครับกำนันก็ดีนะครับบ่ได้เอ่ยชื่อถึงเป็นนะครับ
ร้อนมากนะวันนี้ก็ นะครับ ก็มีโต๊ะ VIP นะครับ2โต๊ะนะครับ
ครับ ซึ่งลำดับต่อไปนะครับเป็นการ
ส่วนนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
เรียนเชิญ
ครับวันนี้มาดูบรรยากาศนะครับด้านหน้านะครับ
แขก ผู้มีเกียรติ ที่มาในงานครั้งนี้นะครับที่ ในงานมงคลพิธีมงคลสมรสระหว่างน้องพึ่งกับน้องอาร์มนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ทางเจ้าภาพ
อย่าลืมนะครับนึกถึงมืออาชีพนึกถึงเรานะครับลำปางโต๊ะจีนครับขอบคุณมากครับ
เราขอเรียนเชิญ ท่านกำนันนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลใหม่พัฒนานะครับ